ก็จะเป็นนักโทษในสมัยน่าจะยุคเก่าหน่อย
อืม
เขาก็มาแนะนำตัวตั้งแต่คืนแรกที่เข้าไปเลย
สวัสดีครับผมประสิทธิ์
ผมนักโทษชายประสิทธิ์ครับผมมีหน้าที่ดูแล
อือฮึ
ว่าบริเวณนี้บริเวณนี้นะครับถ้ามีอะไรมาบอกผมได้เลยนะครับ
อืม ครับ
แล้วเขาก็เดินหายไปเลย
เหรอแล้วมีตัวตนจริงๆไหมพี่ประสิทธิ์เนี่ย
เขาก็บอกว่ามีคนเจอกันหลายคนค่ะ
คนเนี้ยนะ
ใช่แต่เขาไม่ได้บอกว่าชื่อประสิทธิ์แต่เขาบอกว่าจะเป็นคนผู้ชายที่รูปร่างสูง
อ่าฮะ อืม ครับ อืม
รูปร่างบึกบึนหน่อย
ครับ
เป็นรูปแบบชายสามศอกอย่างนี้เลยค่ะมาแบบจัดแจงเงี้ยจัดแจงที่นอนอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเจอทุกอย่าง
อือฮึ ครับแล้วมีใครอีกไหมที่นอกจากคุณประสิทธิ์แล้ว
พี่นัทค่ะพี่นัทบ้านรังสิต
พี่นัท พี่นัทบ้านรังสิต
ใช่เพราะว่าที่ข้างในเขาอยู่กันเป็นบ้านนะคะเดี๋ยวเอาไว้เล่า
อ่า ครับ
คือพี่นัทเนี่ยตอนนั้นอยู่นอนอยู่พี่เจความฝันของหนูคือ
อืม ครับ
หนูรู้แหละว่าฝันพี่นัทเนี่ยเป็นคนจับหนูลุกขึ้นมาจากไอ้สองแผ่นของหนูเนี่ย
อืม
แล้วก็เดินออกมาหน้าห้องแรกรับ
ครับ
แล้วก็ก้าวลงไปจากห้องแรกรับปุ๊บหนูรู้เลยว่ามันไม่ใช่ที่นี่
อือฮึ
เพราะว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปมันกลายเป็นดินนะคะ
อืม ครับ
มันกลายเป็นพื้นดินที่ไม่ใช่พื้นกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีล็อกเกอร์เต็มไปหมดเลย
อืม
สักพักหนึ่งยืนพี่นัทเดินกำลังจะเข้าล็อกเกอร์
ครับ
มีเงาดำๆวิ่งมาอย่างเงี้ยครับปุ้งปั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 งปุ้งปุ้งแล้วก็เลือดพี่นัทก็
อืมๆอุ๊ยเหรอ
ไหล ใช่
คือแปลว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนั้นในสถานที่นั้น
ใช่แล้วคือเลือดพี่นัทก็ไหลออกมาจากคออย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็ หนูก็เก็บความช็อกนั้นไว้
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นไปถามบ้านรังสิตก่อนเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาชื่อนัทบ้านรังสิต
อืม อืม
มีใครรู้จักไหม